ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาดูบ้านดอนเขืองนะครับ บ้านดอนเขืองตำบลแวงครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ บ้านดอนเขืองหรือว่าตำบลดอนเขืองนะครับ เป็นการปกครองเทศบาลเฉยๆนะครับ ควบคุมเป็นบางส่วนนะครับ กระทรวงมหาดไทยประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ประกาศแต่งตั้งเป็นเป็นตำบลในปัจจุบันนี่แหละครับ เป็นเทศบาลตำบลนะครับ ก็คือเป็นเทศบาลตำบลดอนเขืองเฉยๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นตำบลแวงนั่นแหละครับ ครับอันนี้ก็ถนนหมายเลขสองสองนะครับ ถนนมิตรยู มุ่งหน้าอำเภอพังโคนนะครับตอนนี้ ด้านขวามือมีปั๊มน้ำมัน บ้านดอนเขืองเลยนะครับ แต่ก็ด้านขวามือน่าจะเป็นเทศบาลตำบลดอนเขืองนะครับ แต่ก็สถานีตำรวจภูธรแวงด้วยนะครับด้านขวามือ ก็อาจจะไม่เห็นนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นแยกไฟแดงนะครับ ถนนกว้างขวางทีเดียวนะครับตรงนี้ ครับก็ไฟเขียวแล้วครับมุ่งหน้าอำเภอพังโคนต่อไปนะครับ ตำบลใหญ่นะครับตำตำบลนี้ บ้านดอนเขืองนี่นะครับ ด้านซ้ายมีไปรษณีย์นะครับรถบรรทุกบางอาจจะไม่เห็นนะครับ ถ้าไปอุดรไป หรือว่าไปสกลก็ต้องผ่าน บ้านนี้ครับ บ้านดอนเขืองนะครับ หรือว่าออกไปทางนครพนมนะครับ ตำบลนี้ก็ติดเส้นเมนเส้นหลักถนนสองสองถนนมิตรยูเลยนะครับ สมัยแต่ก่อนก็ถนนแคบครับถนนเส้นนี้
ก็อ้านะครับ
วันนี้พามาชมบ้านดอนเขืองนะครับตำบลแวงนะครับอำเภอสว่างดินจังหวัดสกลนครสวัสดีครับ